สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม PB หรือ Point Blank เลยครับ กับผมเอเชียนเอง นี่เราก็จะมาโชว์เมฆครับ โชว์กากครับ โชว์กาก เราแค่กากได้โล่นะครับ หรือไม่ก็กากได้ที่เอง เฮ้ยโย ลงมาแล้วไม่มีใคร โอ้โหจุไม่มีใครเลย เบอร์แฟช เล่นไปด้วยอาจจะรู้สึกมันกระตุกแปลกๆนะ ไปเถอะไปไปไม่ต้องสนใจ ยังไม่เจอใครเลยอีกคนเดียวอีกคนเดียวอีกตัวเดียวก็จะชนะแล้วเนี่ย ยังไม่เจอใครเลยเนี่ย เอ้ยยังไม่เจอใครเลยโอ้ ไม่ตกใจ มันอยู่ไหนเนี่ย
Bomb has been planted.
มันอยู่ไหน เอ้าวางระเบิดแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย เจอแล้วนี่ไงเราจะเป็นผู้กอบกู้ โอ้ เฮ้ย โอ้โหแม่งลอยหลัง ปืนโหดอ่ะปืนโหดจังนี่ตัวเรานะครับตัวที่อยู่ข้างหน้าคือตัวเรา
Bomb defused.
โอ้อนาถมากถ้าตาย
Mission success.
ไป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  มี7ครับ มี7รอบเราแค่2รอบพออีกรอบถ้ารอบนี้จบก็พอแล้ว มันนานไป เอ้ย กระตุกแปลกๆ อู้ ข้างร้อยโดนหลอย โหคลิปนี้มาโชว์กลางอย่างนี้เนี่ยไม่ทำอะไรเลย เนี่ยดูดิ ทำอะไรเนี่ยอย่าบอกว่านั่งพิมพ์ยืนพิมพ์อยู่อะ ลุยเลยลุยเลยเลย โอ้เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีดีกว่า ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ก็ตัดไปเพราะว่ามันเดี๋ยวมันนานไงก็ นะมาอีกรอบหนึ่ง Fire the hole Flash เล่นอะไรเนี่ย มันตายไป2ตัวแล้ว เราอยากคิวให้สักตัว โอ้ยเรียบร้อย1ตัวโอ้โหโชว์เทพ
Bomb has been planted.
เฮ้ยวางระเบิดแล้วเหรอตรงไหนอะ ตรงนี้วะเนี่ยนี่ลงไปดิ แล้วบ๊ายบาย